โอ้ นี่ไปดูข้างในนี่อีกทีนึงว่ามันมีอะไร มาสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันกับเอรี่ไมฮะเอรี่ไมอีกแล้วมาวันนี้ฮะนี่วันนี้พระเอกของผมอยู่ที่ไอ้เจ้าตัวนี้ แบตเตอรี่มันท้องซะแล้วนะฮะ แบตเตอรี่มันท้องซะแล้วตัวนี้ผมจะมา ผ่าพิสูจน์ให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรนะตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น เช็คไฟดูก่อนว่ามันมีไฟหรือเปล่านะเดี๋ยวผมหา อะไรที่มันเป็นโลหะแถวๆนี้ก่อน ดูซิว่ามันมีไฟหรือเปล่าถึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไฟแล้วฮะ ไม่มีไฟแล้วขั้วถึงกันนะฮะบวกลบ ตัวนี้ ไม่โดนเลยเดี๋ยว เอานี้ก็ได้นะ ใช้สิ่งใกล้ๆตัวโอเคไม่มีไฟนะตัวนี้ไม่มีไฟแล้ว ไม่มีไฟแล้ว ไม่ต้องวัดแล้วนะเพราะว่า ตอนนี้หามิเตอร์ไม่เจอไม่ต้องวัดแล้ว เดี๋ยวผมจะมา ผ่ามัน เดี๋ยวก่อนอื่นขอมาเลือกใบ ลูกหมูก่อนว่าจะใช้ใบตัวไหนดี ใช้ใบ น่าจะใช้ใบตัดกระเบื้องฮะ น่าจะใช้ใบตัดกระเบื้องนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ใบตัวนี้ก่อน มันจะเข้าหรือเปล่า เอา มันมีหลายชนิดนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ใบตัวนี้ดูก่อน ใบตัดกระเบื้อง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะถ้าไม่เข้าผมจะใช้ใบตัดเหล็กแทน จริงๆอยากจะเจาะก่อนนะฮะแต่ว่ามัน ตัวแบตมันไม่มีไฟแล้วนะผมก็กลัวมันระเบิดเหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคย ผ่าพิสูจน์มันเหมือนกัน มา เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่า มาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว นี่ก่อนอื่น แม่ต้อง safety first โอ้ต้อง safety first หน่อย ป้องกันหน่อยเผื่อมันระเบิดใส่ฮะนี่แว่น มาเรามาตัดกันเลย อ๋อมันก็เข้าเหมือนกันนะ นี่มันก็เข้าเหมือนกัน ดูข้างใน โอ้ฝนตกซะแล้ว ผ่าพิสูจน์มันดู โอ้ ข้างในมันมีอะไร โอ้ ยังไม่ขาดนะตรงนี้ยังไม่ขาด โอ้ มันก็มีแค่นี้เองฮะ นี่ อ๋อมันมีแผ่นอันนี้บังอยู่ น่าจะเป็นขั้วบวกขั้วลบหรือเปล่า เดี๋ยวไปตัดหัวมันอีกทีนะ อุ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อมันมีเป็นแผ่นๆแบบนี้ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ โอ้ มาดูด้านในฮะ มันเป็นแผ่นๆแบบนี้ มันน่าจะประมาณนี้ฮะข้างใน เป็นชั้นเป็นชั้นนะปึ๊บเราก็ดึงออกมา นี่ ปึ๊บไปดูข้างในนี่อีกทีนึงว่ามันมีอะไรอ๋อมันก็เป็นแผ่นแบบนี้ ร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนนะ เป็นแบบนี้ นี่ อ๋อนี่มีพลาสติกรองด้วย เหมือนกันนะ ขั้วพอดีผมไปตัดโดนขั้วมันซะก่อน อ๋อตรงนี้มันเหมือนจะเป็นรู เหมือนจะรูเติมน้ำกลั่นนะฮะนี่ทะลุมองทะลุด้วย นี่ แล้วก็ตอนผมใช้เขาบอกแบตแห้ง แต่มันมีช่องเติม น้ำกลั่นนะตรงนี้ นี่ โอ้มีลมด้วย นี่ไงฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เมื่อกี้ผมไปตัดตรงนี้โดนมันนะอ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการผ่าพิสูจน์ไอ้เจ้าแบตเตอรี่นะตัวนี้12โวลต์ นะตามที่ คู่มือบอกไว้ไม่ใช่คู่มือดิฉลากมันบอกไว้โอเคครับสำหรับการทดลองการ ผ่าพิสูจน์แบตเตอรี่ก็มีเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าผมจะไปทดลองอะไรจะไปรีวิวอะไร อะไรจะพังพินาศกันต่อไป ติดตามรับชมมาได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย